เปิดนาทีแอนทองประสมตบหน้าดีเจนุ้ยไม่ไว้หน้าทำเอาชาวเน็ตไม่ตลก เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรขวัญใจใครๆหลายคนสำหรับดีเจนุ้ยที่ล่าสุดไปเป็นพิธีกรในอีเวนต์ใหญ่เอ็นเกมทรยศปิดโรงดูตอนจบพร้อมกัน พร้อมกับเหล่าดารานักแสดงอย่างแอนทองประสม อดันดา และแพทริเซีย และเป็นตำนานอีกแล้ว ดีเจนุ้ยทำหน้าที่เป็นพิธีกรได้ออกมาโพสต์คลิปในอินสตาแกรมว่าไม่น่าไปสงสัยเรื่องพี่แอนเล่นจริงตบจริงเลย ฮ่าฮ่าเอ็นเกมทรยศปิดโรงดูตอนจบพร้อมกัน เกมรักทรยศตอนจบโดยคลิปดังกล่าวอยู่ในงานอีเวนต์ซึ่งดีเจนุ้ยเกิดความสงสัยว่าทำไมต้องเล่นจริงเจ็บจริง ซึ่งด้านของแอนทองประสมก็ได้สาธิตระหว่างการตบจริงและตบหลอกว่าต่างกันอย่างไร โดยจังหวะที่ตบนั้นเล่นตบแบบไม่ทันได้ตั้งตัวทำเอาดีเจนุ้ยโดนตบหน้าสั่นกันไปเลย ก่อนที่จะเข้ามากอดขอโทษอยู่หลายครั้งหลังจากคลิปที่ดีเจนุ้ยโดนแอนทองประสมตบหน้ากลางอีเวนต์ทำเอาชาวเน็ตหลายคนไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าว โดยเราได้นำคอมเมนต์บางส่วนมาให้ได้อ่านกันดังนี้ อันนี้พริบกันไหมเรื่องตบ แต่ดูแล้วไม่ค่อยให้เกียรติกันเท่าไหร่นะคะ ถ้าไม่ใช่คุณแอนตบคงดราม่าไปแล้วละ หยอกตบไม่น่ารักเท่าไหร่ เอาจริงนี่สงสารคุณนุ้ยอ่ะ คือเขาต้องทำงานต่อด้วย